สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องนะคะ สวัสดีวันหยุดนะคะ น้ำมีมีดมาให้ทุกท่านได้รับชมอีกแล้วนะคะ นี่ค่ะ เป็นมีดไซส์ปากกาสำหรับพกพานะคะ รัดด้วยหวาย ตรงนี้ก็รัดด้วยอลูมิเนียมนะคะ ทุกท่านเลยค่ะ นี่ค่ะ เก่าเดิมๆเนาะนะคะ เป็นเสมาเปลวเพลิงค่ะ ทุกท่านเลยค่ะ สวยงามข้างก็ไม่สั่นไม่คลอนนะคะ มีดก็กระทัดรัดสวยสำหรับพกพานะคะ ทุกท่านนะคะไม่ว่าท่านหญิงท่านชายนะคะ พกพาได้เลยนะคะ เวลาเราเดินทางไปไหนมาไหนใกล้ๆเนาะใส่กระเป๋า ถ้าเป็นท่านชายขับรถก็เป็นกระเป๋าคาดหน้าอกเนาะกระเป๋าตะพายนะคะ ไม่ว่าเป็นผู้หญิงก็ใส่กระเป๋าที่เราตะพายเล็กๆนะคะ ทุกวันนี้มีให้เลือกหลาย รูปแบบแนวนะคะ ทุกท่านเลยค่ะ สวยงาม งามมากๆเลยนะคะ สำหรับพกพาเนาะนะคะ เรามารับชมมีดเล่มที่2นะคะ ทุกท่านเลยค่ะ อันนี้ก็เป็นไซส์ปากกาเหมือนกันนะคะ ทุกท่านเลยค่ะ ด้ามงานะคะด้ามงาฝักไม้นะคะ ทุกท่านเลยค่ะด้ามงาฝักไม้นะคะ สวยงามมากๆเลยสำหรับพกพาเช่นกันนะคะ ลายเสมา ลาย เสมา โพเต็มใบนะคะ ทุกท่านเลยค่ะ เสมาโพเต็มใบนะคะ ทุกท่านนะคะใบมีดก็จะ มีส่วนผสมหลายๆอย่างเนาะนะคะ ไม่ขาวนะคะ ใบมีดไม่ใช่เป็นเลสนะคะ ทุกท่านเลยค่ะ มีส่วนผสม นะคะ เหล็กน้ำทีหรือว่าเป็นเหล็กที่เขาเอามาเผาแล้วก็มาตีหล่อหลอมเนาะนะคะ นี่ค่ะ สวยงามนะคะ ฝักนี้ก็จะเป็นไม้พยุงนะคะ ทุกท่านนะคะไม้พยุงเนาะนะคะเป็นไม้มงคลไม้ศักดิ์สิทธิ์ค่ะ ทุกท่านเป็นไม้ เนื้อแข็งนะคะ เป็นไม้เนื้อแข็งนะคะ ทุกท่านนะคะ สำหรับพกพานะคะ ทุกท่านเลยค่ะ น้ำจะเอามีดสำหรับพกพามาให้ทุกท่านได้รับชมนะคะ อันนี้ก็7 นิ้วครึ่งนะคะ ทุกท่านเลยค่ะ เฉพาะใบก็4 นิ้วครึ่งเนาะนะคะ อันนี้ก็จะใหญ่ขึ้นมาหน่อยนะคะ ทุกท่านเลยค่ะ อันนี้ก็จะใหญ่ขึ้นมาหน่อยเนาะนะคะ12นักษัตริย์นะคะ ทุกท่านเลยค่ะ เป็นด้ามงา12นักษัตริย์ค่ะ นี่ค่ะศักดิ์สิทธิ์เข้มขลังมากๆเลยนะคะ เป็นมีด ของหลวงพ่อเดิมนะคะ เทพสัตราจากนารายณ์นะคะ ทุกท่านเลยค่ะ เก่าเดิมๆค่ะ ทุกท่านเลยค่ะ ข้างเนาะนะคะ นี่ค่ะ เป็นอาวุธของเทพสัตราจากนารายณ์สันมีดก็หนานะคะสันมีดหนานะคะ เป็นแบบว่าสำหรับพกพาเป็น12นักษัตริย์12ราศีนั่นเองนะคะ ทุกท่านเลยค่ะ เรามารับชมเล่มนี้ต่อไปเนาะนะคะ อันนี้ก็7 นิ้วกว่านะคะ ทุกท่านใบมีดก็4 นิ้วเนาะนะคะ ด้ามงาฝักไม้นะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะเป็นปู่ ท้าวเทพสุวรรณนะคะแกะสลักนี่ก็เป็นลายไทยเนาะนะคะอันนี้เป็น ปู่พระฤาษีเดินดงนะคะทุกท่านเนี่ยค่ะ เป็นด้ามงานะคะทุกท่านเป็นด้ามงาฝักไม้ค่ะ สวยงามมากๆเลยนะคะสำหรับพกพานะคะ ไม่ว่าท่านหญิงท่านชายเนาะอันนี้เป็นเสมาใบโพครึ่งใบนะคะทุกท่านนะคะ ร่องเลือดกระดูกงูกระหนกดอกไม้นะคะสวยงามนะคะมีดเล่มนี้สวยมากๆเลยค่ะนะคะ นี่ค่ะเสมาใบโพครึ่งใบนะคะ สำหรับพกพานะคะทุกท่านเดินทางไปไหนมาไหนแคล้วคลาดปลอดภัยหรือว่าเราทำธุรกิจส่วนตัวเนาะนะคะมีร้านค้าร้านขายนะคะพกติดตัวไว้หรือว่าเอาไว้บนหิ้งนะคะไว้ตรงหน้าร้านบนหิ้งนะคะให้ท่านหันหน้าไป ให้ท่านคุ้มครองปกปักรักษาป้องกันภัยต่างๆเนาะคุณมนต์ใส นะ เพราะว่าสิ่งไม่ดีเนาะค่ะ มนต์ใสมนต์ดำหรือว่าสิ่งที่ไม่ดีนะคะทุกท่านท่านจะได้ปัดเป่า ลมพัดลมเพนะคะทุกท่านเลยค่ะ สวยงามมากๆเลยนะคะทุกท่านเลยค่ะ อันนี้ก็สำหรับพกพาเช่นกันนะคะ สำหรับพกพาเช่นกันนะคะอันนี้เสมาใบโพเต็มใบนะคะทุกท่านเลยค่ะร่องเลือดก็ สองร่องนะคะร่องเล็กๆอีกร่องหนึ่งนะคะทุกท่านเนี่ยค่ะ นี่ค่ะกระดูกงูกระดกดอกไม้สันมีดก็จะหนานะคะทุกท่านสันมีดก็หนาสวยค่ะ นะคะศักดิ์สิทธิ์เข้มขลังมากๆเลยนะคะท่านใดมองหามีดสำหรับพาอยู่นะคะ ทักทายมาหาน้ำได้เลยนะคะเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันเนาะนะคะ 0813356928 นะคะทุกท่านนะคะ เรามารับชมมีดเล่มนี้นะคะ9 นิ้ว 9 นิ้วกว่านะคะทุกท่านนะคะเป็นมีดสองกษัตริย์เนาะนะคะ อันนี้ก็จะเป็นด้ามงานะคะงาขนายนะคะทุกท่านนี่ค่ะ งาไทยเนาะนะคะนี่ค่ะ ตรงนี้ก็อาจจะเป็นตำหนิของเขานิดนึงนะคะทุกท่านเนี่ยค่ะ แต่งาสวยค่ะนะคะงาเนื้อแน่นค่ะทุกท่านเนี่ยค่ะ เป็นมีดสองกษัตริย์ค่ะมาฝักก็จะเป็นไม้พยุงนะคะทุกท่านเนี่ยค่ะ สวยงามนะคะ มาชมใบมีดกันเนาะนะคะเป็นน่องสิงนะคะทุกท่านเนี่ยค่ะ เป็นลายน่องสิงนะคะ เป็นลายน่องสิง ใบมีดก็ไม่เป็นเลดนะคะไม่เป็นสนิมนะคะทุกท่านเนี่ยค่ะออกเงาเงาเนาะนะคะผสมเหล็กหลายๆอย่างเนาะนะคะ มวลสารที่เขาเอามาตีหล่อๆเป็นใบมีดก็จะมี สิ่งเหล็กมงคลนะคะเหล็กมงคลเหล็กน้ำพีเหล็ก หลายๆอย่างที่เป็นเหล็กที่ศักดิ์สิทธิ์นะคะเอามาตีหล่อหลอมเป็นใบมีดนะคะ ค่ะสำหรับมีด คลิปนี้ก็จะเป็นมีดสำหรับพกพาเนาะเดินทางไปไหนมาไหนเราพกพาได้สะดวกสบายแล้วก็ให้ท่านปกปักรักษาใครบูชาไปแล้วก็ฝากตัวเป็นศิษย์เป็นลูกเป็นหลานของหลวงพ่อท่านนะคะ เพราะว่าเวลาเดินทางไปไหนมาไหนแล้วก็อาราธนาศีลก็ ระลึกถึงท่านนะคะให้ท่านปกปักรักษาป้องกันภัยต่างๆสุดท้ายนี้น้ำก็ขอกราบขอบพระคุณทุกท่านมากๆนะคะที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามน้ำค่ะเจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ